กูจะไปทางไหนดี กูจะเรียนสายอะไรดี กูจะเอาไงกับชีวิตดี จะเรียนจะกลับไทยจะทำงาน
ทำไมถึงตัดสินใจเปลี่ยนสายงานสายอาชีพตัวเองแล้วมาเริ่มเรียนหนังสือมาทั้งที่จบปริญญาตรีจากเมืองไทยมาแล้ว แล้วคือตอนนั้นเนี่ยที่เราย้ายมาก็เพิ่งเรียนจบมาหมาดๆเลยใช่ปะไม่เคยทำงานเลยเคยแต่ฝึกงานแล้วเราจบธุรกิจการบินนะคะ Aviation Business Management จากมหาวิทยาลัยรังสิตก็งานในสนามบินเนี่ยก็เป็นงานหนึ่งที่อยากทำมากๆจริงอยากเป็นแอร์แต่มันเตี้ยมันไม่ได้ เราก็เลยได้ยื่นสมัครไปนะ ตอนที่ย้ายมาอยู่สวีเดนได้ปีนึง ปรากฏว่าก็มีบริษัทหนึ่งรับเราเข้าไปสัมภาษณ์งาน แต่ปรากฏว่าตอนนั้นเนี่ยไม่ได้ เพราะว่าภาษาสวีเดน ไม่ได้สูงมากแต่แบบอยู่แค่ปีเดียวเองอะแล้วทำงานในแบบนั้นด้านบริการแบบนั้นภาษามันต้องเป๊ะมาก ก็เลยตั้งเป้าหมายใหม่ว่าอยากจะให้เก่งภาษาสวีเดนเร็วๆ เพื่อที่จะไปทำงานในสนามบิน ก็เลยเลือกที่จะสมัครงานในร้านอาหารในสนามบินไปเลย เพราะว่าร้านอาหารมันไม่ต้องแบบว่าภาษาเก่งร้านอาหารในสนามบินก็ต้องเปิดตาม flight ต่างๆใช่ปะสนามบินอยู่ชั่วโมงหนึ่งถัดไปจากสต็อกโฮล์มซึ่งบ้านเราอะอยู่ในสต็อกโฮล์มลงมาทางใต้นิดนึงถ้าเข้าตี 5ก็ต้องตื่นตั้งแต่ตี 2ตอนนั้นไม่ได้คิดเลยว่าจะเรียนใหม่เพราะว่าชอบงานบริการอยู่แล้ว แล้วก็คิดว่าตัวเองน่าจะไปได้ดีกับสายการในร้านอาหาร เพราะว่ามองภาพตัวเองว่าเราสามารถที่จะเลื่อนขั้นเป็นผู้จัดการร้านได้ เป็นผู้จัดการสาขาได้ แล้วค่อนข้างที่จะสนุกกับการที่จะได้เงินเดือน มีคนเคยถามเราเป็นเพื่อนร่วมงานนี่แหละที่แบบมาจากต่างประเทศเหมือนกันฮันนี่เธอไม่สนใจที่จะไปเรียนต่อตอนนั้นเราก็ไม่ได้คิดว่าแบบต้องเรียนด้วยหรอเพราะเราเพิ่งมาแล้วเราไม่รู้ประโยชน์ของการเรียนต่อ ถ้าเกิดว่าเรียนต่อจบแล้วจะต้องไม่ได้เงินเดือนถ้าคนไม่เรียนดิฉันไม่เรียนแล้วเพราะดิฉันเรียนมาแล้วเข้าใจปะอันนี้คือ mindset ของเราตั้งแต่ปีแรกที่ได้มา เพราะว่าเราอ่ะไม่เคยทำงานมาก่อนเราก็อยากทำงานใช่ไหมเราก็เลยอยากได้เงินก่อนเว้ยแล้วมาถึงปีโควิดทุกคนแน่นอนทำงานในร้านอาหารเป็นด่านแรกที่ต้องโดนผลกระทบของโควิดอยู่แล้ว เราก็เลยได้เป็นชุดแรกๆที่ได้ออกในช่วงนั้น นั่นแหละตอนนั้นแหละก็เลยมาตระหนักได้ถึงความไม่มั่นคงของสายงานอาชีพที่เป็นงานบริการ
ตอนนั้นก็เลยคิดว่าไม่ได้แล้วเราต้องไปเรียนอะไรที่มันต้องใช้ diploma ตอนนั้นคิดถึงเรื่องนี้เลยเว้ยเรื่องผู้ช่วยพยาบาลเรื่องพยาบาลเลยนะเพราะช่วงนั้นน่ะผู้ช่วยพยาบาลแล้วก็พยาบาลขาดแคลนมากเพราะทุกคนเป็นโควิดไงเราก็เลยมาดูทีละตัวเลยเว้ยว่าตอนเนี้ยที่เรายังไม่จบ SFI อ่ะมันต้องอะไรก่อน ก็เลยต้องกลับมาเรียนภาษาสวีเดนต่อเพื่อที่จะเอาเกรดไปยื่นเรียนหนังสือต่อเพราะตอนนั้นคิดว่าจะเรียนผู้ช่วยพยาบาล ปรากฏว่าตอนนั้นก็ได้ทำเด็กหลอดแก้วพอดี ก็เลยเป็นช่วงที่แบบตั้งท้องพอดี ก็เลยโอ้ยขอบคุณพระเจ้าที่ลูกมาตอนนั้นเพราะเป็นช่วงเวลาที่เราว่างงานมากเราก็ต้องการเป้าหมายใหม่ในชีวิตพอเรียนจบใช่ไหมก็คลอดโนเวลจริงๆอะถ้าเรียนผู้ช่วยพยาบาลอะมันไม่ต้องต่ออะไรเยอะมากจบภาษาสวีเดนที่เราจบมาก่อนจะคลอดน้องเนี่ยเราก็ไปต่อได้เลย แต่ในช่วงเวลาปีนึงที่เราเลี้ยงลูกอะความคิดความอยากต่างๆมันก็ได้เปลี่ยนคือเรารู้แล้วแหละว่าเรายังไงก็ต้องเรียนต่อเพราะว่าอยากได้อาชีพที่มันมีฐานเงินเดือนที่จะเพิ่มขึ้นมาเพราะว่าเราก็ขาดรายได้ไปช่วงโควิดใช่ปะเราก็เลยคิดว่าอยากเรียนไอทีเพราะว่าหนึ่งฉันเห็นสามีดิฉันทำงานอยู่บ้านช่วงไอทีแล้วรู้สึกแบบมันดีอ่ะดิฉันอยากมีอารมณ์ work from home อยากมีอารมณ์แบบลูกป่วย แล้วก็ คุณแม่มารับลูกฉันสามารถไปได้เลย เราดูจากตัวอย่างของสามีแล้วก็พ่อสามีนี่คือเขาทำงานในไอทีใช่ปะเราก็เลยคิดว่าเฮ้ยหรือว่าเราจะไปไอทีดีวะมันดูเหมือนเป็นตัวเรามากกว่าผู้ช่วยพยาบาลใช่ฉันเป็นคนชอบเซิร์ฟคนแต่ทีเนี้ยเราเคยทำงานบริการมาแล้วเว้ยแล้วทุกครั้งที่เรากลับบ้านมาเนี่ย energy เรามันหมดแล้วเราไปเซิร์ฟคนอื่นหมดแล้วเราไม่สามารถที่จะกลับบ้านมาเซิร์ฟคนในครอบครัวอันนี้คือตัวเรานะเราก็เลยมานั่งคุยกับสามีแล้วก็พ่อสามีให้เขาออกความคิดเห็นนิดนึงเขาบอกว่ามาเลยพร้อมที่สนับสนุนคือเราไม่สามารถที่จะแบบมาเรียนหนังสือขาดรายได้ที่เราเคยได้ได้โดยปราศจากการสนับสนุนจากสามีอันนี้คือให้เครดิตสามีไปเลยที่รักไปเรียนหนังสือเลยเงินเดือนเราอยู่กันได้แบบโอเคอาจจะไม่ได้แบบหวือหวามากเลยถ้าเกิดว่าคุณจะเรียนเพื่ออนาคตของครอบครัวไปเลยตอนที่บอกว่าอยากจะกลับมา train ภาษาสวีเดนให้มันเก่งๆเราจะได้กลับไปอยู่ในงานที่เราอยากจะทำแต่พอมันมีลูกเราเป้าหมายเปลี่ยนเลยว่าตอนนั้นนะมันคือความฝันในช่วงอายุของเราณเวลาหนึ่งแต่ตอนนี้อยากจะทำงานอะไรก็ได้ที่แม่งมั่นคงที่มีเงินเดือนสูงเข้ามานิดนึงเพราะว่าโลกของลูกแม่งหมุนด้วยเงินจริงๆทุกคนเราไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้เลยเราอยากทำงานแค่จันทร์ถึงศุกร์ office time เลยอยู่เมืองไทยไม่อยากทำงานออฟฟิศมันน่าเบื่อนู่นนี่นั่นมาอยู่สวีเดนอยากทำงานออฟฟิศค่ะเสาร์อาทิตย์อยากอยู่กับลูกอยากเลิกงานมารับลูกกลับบ้านมาทำกิจกรรมกับลูกพาลูกไปเตะบอลพาลูกไปดูคอนเสิร์ตแล้วอยากจะบอกว่าใครที่ย้ายมาอยู่ต่างประเทศแล้วยังหาตัวเองไม่เจอยังไม่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรจะไปทางไหนต่อจะเอายังไงดีเราโคตรเข้าใจเลยเพราะว่าเราก็เป็นอยู่ถ้าเราเอาทุกอย่างมากางข้างหน้ามันจะดูวุ่นวายไร้ทิศทางใช่ปะเราต้องเริ่มจับจุดทีละ1ทีละ2ทีละ3ให้มันรู้ว่าอย่างน้อยอะตอนที่เรากำลังทะเลาะกับตัวเองในหัวว่ากูจะไปทางไหนดีกูจะเรียนสายอะไรดีกูจะเอาไงกับชีวิตดีจะเรียนจะกลับไทยจะทำงานเราก็ยังจับอะไรบางอย่างเพื่อที่จะไปถึงเส้นชัยได้ดังคำคมที่ว่ากำขี้ดีกว่ากำตดมันเกี่ยวอะไรวะเนี่ย